คลิปนี้รีวิวสำหรับไมค์ Boya ในรุ่น BY-M พัน นะครับ ไมค์ตัวนี้เขาเป็นไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์ที่มีไดอะเฟรมขนาดใหญ่ แล้วก็เหมาะสำหรับการบันทึกพอดแคสต์ การพากย์เสียง เสียงเครื่องดนตรี หรือว่าเสียงร้องเพลงก็ได้เหมือนกัน ตัวที่คุณสมบัติเด่นๆก็คือเขาจะมีไดอะเฟรมที่เคลือบทองเหลืองให้เสียงที่ชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นรุ่น BY-M พัน ครับ มีการรับเสียงทั้งในแบบรอบทิศทางก็คือแบบ omnidirectional นะครับ แบบ bidirectional คือหน้าหลังแล้วก็แบบ cardioid คือเฉพาะด้านหน้านั่นเองนะครับ สัญญาณรบกวนก็ต่ำให้เสียงที่เงียบแล้วก็เสียงที่ดูสะอาดนะครับ ในส่วนของสัญญาณ output เขาจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ แบบ สาม ขานะครับ ก็คือต้องใช้กับ preamp mixer หรือว่า interface เสียงที่มีตัวไฟ สี่สิบแปด โวลต์เป็นตัวเลี้ยงนะครับ ตัวเครื่องนะฮะ ตัวโครงไมค์เขาเป็นอลูมิเนียมแข็งแรงทนทานมากนะครับ ในชุดเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีตัว pop filter มี shock mount ให้นะครับ แล้วก็มีแกนสำหรับเชื่อมต่อกับขาไมค์นะครับ แต่ว่าตัวขาไมค์เขาไม่มีให้นะครับ มีสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ มาให้ในชุดด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการเสียงคุณภาพระดับสตูดิโอนะครับ เลือกตัวนี้ได้เลยครับ และเสียงที่ผมบรรยายอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็เป็นเสียงจากไมค์ Boya ในรุ่น BY-M พัน ตัวนี้เลยนะครับ สนใจกดดูราคาได้จากตะกร้าเหลืองหน้าคลิปนี้เลยครับ